เพราะว่าสมัยเนี้ย ไม่จำเป็นต้องคนหล่อหรอกเชื่อผมดิแค่เราใจถึงแค่นั้นก็พอแล้ว แค่นั้น และอีกอย่างอย่าดูถูกตัวเองเว้ยมันเดิม
ขับรถเล่นเหรอ
อืม ใช่ แต่เสียดายผมหล่อดิเฮียทำไงได้ เฮีย ที่ตัวบอกที่ก็ขึ้นได้ไง เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่เบา เบฟ อยู่กับใครอะ
หืม
อยู่กับใครอะ
ฮัลโหลโย
รอน้องเซน ค้าว่าไง
ยึดแม่โกอินเตอร์อยู่ทุย
กระตุกไหม
เหี้ย อยู่
เฮ้ย
อยู่ ไอสัตว์
You and me
มันร้ายเหี้ยเซนอะขนาดขนาดเล่น พับจี อยู่ บีรู้ไหมว่าไอเด็กเนี่ย มันเล่นมันเล่นมันเล่นร้านเกมกับเขาอยู่ใช่ไหมมันเล่น พับจี อะ
อ่ะฮะ
แล้วมันก็เปิด จี ที เอ ไปด้วยนะเพื่ออยู่กับคนนั้นอะโคตรเหี้ย
ใช่หรอ
เออมันร้ายไอเนี่ย
ก็เขาจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันไง
อืม โคตรร้าย
<laughs>
ถึงกูจะร้าย บีทำอะไรอ่ะ โอ้โหจะเจ็ดโมงแล้วเนี่ยลงก่อนนะกัน บีบอกฝันดีหน่อย
อะไรนะ แป๊บนึงมีอะไรจะให้
อ่ะ เฮ้ยบางทีนะครับไม่พรุ่งนี้ก็วันวันไหนสักวันหนึ่งเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะไป stream stream บ่ายไม่ก็เที่ยงเดี๋ยวผมจะแจ้งทางเพจแล้วกันครับช่วยติดตามเพจด้วยแล้วกันนะ คาโด อืม
ได้ยินไหม
อ่าฮะ เฮ้ย ร้องเพลงเหรอ ผมไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่ได้ยินเสียงเพลงเหรอ
ไม่ได้ยิน
จริงเหรอ
จริง
เอ๊ะ
เชียร์เชียร์เชียร์โดนใบชมพูแล้วว่ะ
ต้องโดนแบนแล้วมั้ง
นิดนึงครับ
ประกาศใบชมพูนายบุญเรืองข้อหาหวานเกินอุ้ย
พูใบชมพูใบชมพู
ไม่เห็นได้ยินเลยบี
แป๊บนึง ได้ยินไหม
เพลงเหรอ
ใช่ ไม่ได้ยินเสียงเพลงเหรอ
ไม่ได้ยินเนี่ย
เอ้างั้นก็ช่างมันร้องสดแล้วกัน เฮ้ยเตาแผดเน่า เดินผ่าน มองคนไม่รู้จักวนเวียนแล้วเป็นอยู่ดูไปก็รู้สึกอย่างเคย เหมือนเคย ลองมองผ่านความทรงจำที่มีอยู่คงมีเพียงฉันคนหนึ่งคนเดียวที่รู้จักอย่างเดิม เหมือนเดิม วันเดือนปีเคยเป็นแค่เพียงสายลมผ่าน ก็ใครคนหนึ่งทำเวลาฉันให้รู้สึก มีความหมาย คนคนหนึ่งได้เปลี่ยนแปลงทุกทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงไหน เธอคนหนึ่ง ทำให้รักฉันเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะคู่กัน จบแล้ว ยาฮู
เออน่ารักชะมัดเลย
น่ารักชะมัดเลย
นี่ก็มีเพลงจะให้เหมือนกัน
<laughs>
เอาไหม
ไหน ไหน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 
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
นี่ร้องเองนะ
อืม
<coughs> อ้าว อืม
ของขวัญปีนี้ขอแค่ฉันมีเธอก็พอ ไม่เรียกร้องและขออะไร มีข้อเดียวคือเธออย่าจากไปไหนของขวัญปีนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวายขอแค่เรามีกันอย่างนี้เรื่อยไป ทุกปี
ไม่ต้องกินสุดหรูให้ของราคาแพงไม่ต้องเขียนข้อความห่อของขวัญผูกโบแดงแค่อยากใช้เวลาคืนนี้กับคุณแฟนแค่มีเธอกับฉันก็ได้เกินสิ่งใดจะทดแทนจับมือฉันเอาไว้เท่านี้ก็เพียงพอจูบมือเธอได้ไหมไม่ต้องเขินต้องรีรออยากจะขอเท่านี้อย่าไปไหนและนัดใครอยู่กับฉันคืนนี้ได้ไหม
ของขวัญปีนี้ขอแค่ฉันมีเธอก็พอไม่เรียกร้องและขออะไร มีข้อเดียวคือ เธออย่าจากไป ไหนของขวัญปีนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวายขอแค่เรามีกันอย่างนี้เรื่อยไป ทุกป
อ่า
ี
เป็นไงเป็นไง
<laughs>
เสียงค่อนข้างที่จะแบบไอ้นี่ไอ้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  มันต้องใช้สองเสียงเลยใช้เสียงเยอะเข้าใจป่ะ
อย่างชอบอันนี้คือเสียงสองเหรอ
เสียงเราแหบแล้ว ได้แล้ว
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเค
ไม่ไม่ค่อยอยากร้องอะไร เนี่ยร้องแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเสียงมันจะแหบ
<chuckles> อ๋อ อ๋อ
โอเคไหมไปแล้วนะ บอกวันนี้หน่อย บอกวันนี้หน่อย
สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บ
คนดูไปแล้วนะครับเจอกันครับ ไปละ